Vertere ผมชอบที่งาน luxury มากเลย
อืมครับ
เกรดเกรดของ finishing นะครับ
อืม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 
ดูดีมาก
ก็คือประณีตแต่ในแต่ละชิ้นที่เราเห็นใช่ไหมครับ
ปราณีตอ่าแล้วก็คัดสรรคุณภาพแล้วก็
ครับ
finishing ที่ที่เนียนมากนะครับ
ฮะ อย่าง MG-1 นี่
เป็น turn ระดับ reference ที่ราคาไม่ไม่ถึงล้านได้นะครับ
อ่าฮะครับ
แล้วก็ให้เสียงที่ครบทุกอย่าง
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับ กี่สิบปี กี่ทศวรรษก็ตามนะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็ยังเป็นแหล่งโปรแกรมนะครับ ที่คนรักเสียงดนตรีนะครับ ให้ความชื่นชอบนะครับ แล้วก็เรียกว่ายังหลงไหลในเสน่ห์ความเป็นอนาล็อกของเครื่องเล่นแผ่นเสียงอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมอยู่ที่ Turntable One นะครับ เป็นร้านจำหน่ายเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่มีแบรนด์เยอะที่สุดในเมืองไทยนะครับ วันนี้เรามีแบรนด์เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับจากประเทศอังกฤษก็คือ Vertere นะจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ Vertere มีเทคโนโลยีแล้วก็มีการผลิตที่ประณีตและพิถีพิถัน เจ้าของแบรนด์นะครับ Vertere นั้นเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Roksan นะครับ Turntable ที่มีชื่อเสียงดังในอดีตนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึง สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น MG-1 DG-1 แล้วก็ตัว Phono-1 สวัสดีครับคุณพิทักษ์ครับนะครับผมตอนนี้ครับขยับขยายร้านใหญ่โตขึ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวจริงโปรเจกต์นี้มันมีมาเมื่อ สาม ปีที่แล้วก่อนโควิดก็ยังไม่ได้เปิดแยกเป็น section ของใหม่กับของวินเทจให้มันชัดเจนเลยนะ
โอเค ให้ชัดเจนโอเค วันนี้เราจะมาคุยถึง Vertere นะครับ
ครับ
Vertere นี่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่หน้าใหม่เนาะก็เป็นผู้มีประสบการณ์
ประมาณสี่สิบ ปีแล้วอ่ะ
เป็นผู้มีประสบการณ์ในการผลิตเครื่องเล่นแผ่นเสียง
ใช่ครับ แต่ว่า Vertere นี่ก็แค่ประมาณ สิบ ปีแต่ก่อนหน้านั้นก็คือจะเป็น
ครับผมที่ออกมา
Roksan อย่างที่คุณอุ้มว่านะครับ
ครับผม Vertere เนี่ยจุดเด่นเขาอยู่ตรงไหนครับเอาเรื่องของ suspension ก่อน
เอาเอาระบบ suspension ก่อนแล้วกัน
ครับผมครับ
ก็โดยรวมแล้ว
ครับ
Turntable มันจะมีแยกออกเป็นแท่นนะฮะประมาณสามสี่
ครับผม
อย่าง
ครับ
ก็คือ non suspension คือไม่ไม่มี suspension
ก็คือแบบ
คือพวกแท่นแข็งต่างๆแล้วก็ spring suspension
แท่นแข็งๆเลยใช่ไหมฮะ สปริงอ๋อโอเค
อย่างพวก Linn พวก Michell อะไรพวกนี้นะครับ
ลิน ครับผมฮะ
แล้วก็ air suspension
อ๋อโอเค
อย่างพวก Bergman หรือ Micro รุ่นเก่าๆใช้ใช้
ก็คือลอยใช้ แขวนลอยขึ้นไปลมเป่าขึ้น
ลม อีกอีกอย่างหนึ่งแต่ไม่ค่อยมีนะ
ครับ อือฮึ
magnetic suspension คือใช้แม่เหล็กดัน
อ๋อแม่เหล็กดันอ๋อโอเคครับผมฮะ
ส่วนส่วนตัวนี้จะไม่ใช่ทั้งหมดที่เราพูดออกมาเลย
ครับ อืม
อันนี้เรียกว่า rubber suspension
อืม
แทนที่จะใช้สปริงจะใช้แม่เหล็ก
ครับ
หรือจะใช้ลมก็ใช้เป็นลูกยางลูกยางนะ
ลูกยาง แต่ก็เป็นลูกยางพิเศษนะไม่
ลูกลูกยางที่เกรดสูงนะคุณภาพสูง
ครับ
เป็นลูกยางที่คิดค้นขึ้นมาพิเศษ
ครับ
เพื่อสลายพลังงานทั้งในแนวดิ่งและก็แนวระนาบ
ซึ่งตรงนี้มันมันยากเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเป็น คือบางคนที่
คือจะทำให้ balance มันยาก
ใช่ใช่บางคนที่จะทำ ดี ไอ วาย หายางลูกยางมามันก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันทั้งแนวแนวดิ่งและแนว
คือพวกนี้มันไม่ได้มั่วไงคือผ่านการแลบคิดมาแล้ว
แนวระนาบ อ่าใช่ใช่ คิดมาแล้ว ครับนะฮะ
research มาแล้วนะครับ
ครับผมฮะโอเคที่เราเห็นนี่คือรุ่น MG-1 เนาะ
ครับ
MG-1 นี่ก็คือจะเป็นรุ่น
ที่สาม
ที่สามรองจากรุ่นข้างบน
จากข้างบน
จุดเด่นของ MG-1 โอเคอ่า suspension ที่เป็นระบบลูกยางแล้วนะครับ
ครับ
พินมี สองชั้นเหรอ
print print นี่จะเป็นอะคริลิกสองชั้นนะครับแล้วก็
อะคริลิกครับ ครับผม
dam ด้วยลูกยางเก้าลูกนะครับ
ก็คือข้างในถ้าเราส่องไปจะเห็นเป็นเป็นลูกยางรองรองอีกทีนึง
จะเห็นเป็นลูกยาง ซึ่งลูกยางแต่ละลูกเนี่ย
ครับ
เขาเขาอ่ามันจะแยกระระหว่าง suspension
ครับ
ของ sub platter เนี่ย
อืม
sub sub chassis เนี่ย
ฮะ
กับกับตัวตัวเครื่องเนี่ยแยกเป็นสองชุด
ก็ก็คือว่าถ้าเราเห็นอันนี้คือพินชั้นล่างใช่ไหมฮะ
ชั้นชั้นล่างจะเป็นอะคริลิกเต็ม
อะคริลิกเต็มนะฮะชั้นที่สองก็จะเป็นสองส่วน
ใช่ครับ สอง layer นะครับ
สอง layer ก็คือมีอันนี้หนึ่ง
ครับ
layer แล้วก็มี sub sub platter
sub platter
อยู่ข้างใน
เพื่อเพื่อแยก vibration จากตัวตัวแท่นมาที่ตัวแผ่นเสียงนะครับ
อ๋อ ครับผมฮะ
ไม่ให้มันรบกวนกันนะครับครับ
ไม่รบกวนกันนะครับก็นั่นเท่ากับว่าตอนนี้มันมีลูกยางรองอยู่สอง สอง layer ละอ่าสองชุดละ
สองชุด สองชุดนะครับ
ใช่ไหมครับผม แล้วตัว platter ตัวนี้เป็นวัสดุอะไรครับ
เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ตัวตัวด้านบนอ่ะด้านบน
อือฮึ ตัว mat ใช่ไหมฮะ
ก่อนก่อนจะถึง mat เนี่ย
อ๋อก็จะถึง mat อ๋อ
จะเป็นพวกอาอะคริลิกนะครับ
อ๋อเป็นอะคริลิกก่อน
อะคริลิกประมาณสักสามมิลครับ
อ๋อครับผมแล้วก็อันนี้คือเป็น mat เป็น cork ใช่ไหมฮะ
mat ครับ
ครับผมแล้วก็จุดเด่นของอีกอันหนึ่งที่ผมผมไปอ่านรีวิวของคุณหมอแกเลิกมาแล้วก็เพิ่งมาเห็นของจริงตัวนี้
ครับ
อันนี้คือตรงกลางใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็น spindle
spindle อ่ามันเล็กนิดเดียวเองฮะ spindle โอเค
คือปกติ spindle ตัวนี้ของของมาตรฐานของ turn ทั่วไป มันจะอยู่ประมาณสักเจ็ด เจ็ดมิลลิเมตร
อ่าฮะครับผมก็คือจะใกล้ใกล้ๆกับรูของ
เจ็ด ใช่ครับเจ็ดจุดสามเจ็ด
ของแผ่นเสียงเลยครับ
เจ็ด หรือ เจ็ดจุดสามเจ็ดจุดสี่
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อือฮึ
แต่ว่าไอไอของ Vertere ตัวนี้จะ
ครับ
แค่ สี่จุดห้า
อืม
มิลลิเมตรเพื่อไม่ให้แรงสั่นสะเทือนจากตัวของตัวเครื่องจากมอเตอร์
ครับ
หรือจากจาก platter เนี่ยไปกระทบต่อแผ่นต้องสวม mat ลงไปก่อน
ส่ง อ๋อ อ๋อต้องต้องอ๋อโอเคเพราะว่า
mat mat ก็ต้องสั่งพิเศษเฉพาะรุ่นนี้
อ๋อโอเคครับมันจะรุ่นตรงกลางอ่าแล้วก็ใส่ตัวนี้อะแดปเตอร์เข้าไปอ๋อโอเค
สวมเนี่ยครับ แต่แต่เราจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เหมือน
ครับ
spindle ทั่วไปของ turn ทั่วไปแต่ว่าจะให้เป็น
ตัวต่อไปก็ได้ ประสิทธิภาพสูงสุดใช่ไหมฮะ
สูงสุดก็เอา
ตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้
เอาออกเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ
แรงส่งจากจากตัวเครื่องมาที่แกน spindle เนี่ยจะไม่มีผลกับผล
จะอ๋อจะไม่โดนแผ่นละ
เพราะว่าแผ่นนี้ก็จะผ่าน mat
ครับ
เทคโน mat ของของของ
อืมอืม
Vertere โดยเฉพาะขึ้นมา
ก็คือเท่ากับว่าอิสระละ
อิสระแล้ว
แผ่นก็จะคือแขวนลอยตรงนั้นไป
เคลียร์ที่สุดแล้วครับ
ครับและที่ผมเห็นรอบการหมุนของ platter เนี่ยมันเนียนมาก
platter เนียนมากเพราะว่าตัวตัวนี้ทาง
ใช่ไหมฮะ
Vertere recommend มาว่าความเพี้ยนแค่สองไมครอนเอง
ครับ โอ
สองไมคร้อนเนี่ยไอระหว่างกระบอกกระบอกเสื้อของแบริ่งกับตัวตัวแบริ่งเนี่ยแทบจะไม่มีช่องว่างเลยนะ
ฮะ ครับครับ อืม อืมอืมอืม
สองจุดห้าไมครอนคือ
ครับ
ฝุ่นพวกนั้นเรายังมองไม่เห็นเลย
อ๋อครับผมโอ้อันนี้อันนี้เล็กมากครับผม
เพราะฉะนั้นมันจะเนียนมากเลยไม่มีช่องว่างเลย
ครับ
ถ้าถ้าเราไม่ใส่แผ่นเนี่ยตอนหมุนนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าแผ่นหมุนอยู่
ครับ อืมฮะ
นิ่งมากนะครับ
ครับผม แล้วก็ Tone arm นี่เป็น tone arm เป็นมาตรฐานมากับตัว เอ็ม จี วันเลยป่ะครับ
ตัวเครื่องเลยครับก้านเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
ใช่ครับ hard shell
มันเป็น เอ่อเขาเรียกอะไร เป็น unipivot
ส่วนใหญ่ unipivot จะเป็นตัวตั้งขึ้นมาแต่ต้องเป็น
อ่าใช่ครับ
inverse ก็คือความคว่ำลง
อันนี้คว่ำอ๋อ
คว่ำลงแต่ว่าก็ไม่ได้ไปชนกับตัวตัวแกนโดยตรงจะเป็นลูกปืนอีก
ตัวแกนโดยตรงครับ
สาม ลูก
อ๋อครับ
สำหรับรองรับของ spindle อยู่
อืมครับผมฮะ
เพื่อให้มันไม่ฟรีจนเกินไปอะครับ
ครับอือฮึแล้วปรับ anti skating ได้ แล้วก็ปรับอะไรได้ไหมครับ
ทุกอย่าง ทุกอย่างที่ที่ที่เราต้องการเล่นให้มันประสิทธิภาพสูงสุดนะครับทั้ง
อืม ที่ต้องปรับ อ๋อครับ ครับผมฮะ
Azimuth ทั้ง Overhang ทั้งวี
azimuth อืม ครับ
ที เอ
อืม
ทุกอย่าง
ก็คือครบถ้วนละใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ง่ายด้วย
อืม
อย่างอย่างผมชอบตรงนี้มากเลยนะลูกตุ้มตรงนี้
ครับ ครับ
ก็คือการการปรับ azimuth อ่ะ
ครับ
แค่แค่เราหมุนเกลียวเข้าออก
หมุน อืมอืม
คือปรับระนาบความเอียงง่ายมากเลย
เพราะฉะนั้นในการ fine tune ของตัว เอ็ม จี วัน นี่คือจะแบบง่ายเลยใช่ไหม
อืม ง่าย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 มาก แล้วก็เสถียรด้วย
ครับผม และอย่าง power supply นี่เป็น standard หรือว่าของเดิมมัน
มาพร้อมของตัวนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าเราก็สามารถที่จะอัพ
อัปเกรด
เป็นรุ่นใหญ่
โอโต้เป็นรุ่นซูเรนแพงมาก เฉพาะ power supply หนักสี่กิโล
อืม ครับผม Vertere เนี่ย
ครับ
เสียงเขาเป็นยังไงครับ คือปกติเนี่ย ถ้าอะไรนะ ถ้า non suspension ก็มีเสียงอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ เป็น spring suspension ก็เสียงอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่
air suspension ก็อย่างแต่ถ้าเป็นลูกยาง rubber อย่างเงี้ยเป็นยังไง
คือเราเราต้องรู้ว่าถ้าเป็น non suspension ส่วนใหญ่บุคลิกเสียงอ่ะจะ
ครับ
impact ดี
แน่นๆฮะ
แน่น ๆแล้วก็สปริงนี่จะ
ครับ
dynamic ไอ contrast
อ่าอ่าจะรายละเอียดใช่ไหมครับ
ไหลลื่นอ่า
อืม
ลมนี่ก็คือ air suspension นี่จะสงัด
ครับ อืม
อ่าลูกยางเนี่ยมันจะกึ่งกึ่งระหว่างสปริงกับตัวแท่นแข็งนะครับ
ครับ
non suspension นะครับ
อ๋อครับอ่าฮะฮะ
การสลายพลังงานด้วยลูกยางมันออกหนึบๆนิดหนึ่งเสียงนะฮะแล้วก็แน่น
ครับ อืม มันจะยุ่นยุ่นแต่ว่ายังแน่นอยู่ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า คือเราเราเราสามารถอ่านบุคลิกเสียงของเครื่อง
ครับ
ผ่านวัสดุที่ทำได้เลยครับ
อืมอืม ครับ
เป็นไม้ก็จะ soft เป็นเหล็กก็จะแข็ง
ใช่ใช่
เป็นกระจกก็จะแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผมแล้วอย่างนี้เวลาเราเล่นเรา play ผ่านตัวเนี้ยนะครับ
ครับ
character เสียงมันจะออกไปยังไงครับครับ
ที่ผมทดสอบอยู่ประมาณแต่ไม่นานประมาณ สามสี่
ฮะ
วันนี้ครับก็คือ
ฮะ
Impact ดีมาก
อืม
ชัด
ครับครับ
แจกแจงรายละเอียดได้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 เป็นช่องว่างดนตรีได้ชัดเจนมากนะครับ
ได้ดี ครับฮะ อืมอืม
แล้วก็มีเนื้อเลยนะ
ครับ
ไอ้ชัดที่ผมกลัวคือชัดและแห้ง
อ๋อโอเค
บางนะอันนี้ไม่บาง
ฮะฮะ ครับ
ชัดแล้วก็ layer ดีมากรายละเอียดก็ดี
อืม
เวทีเสียงใหญ่
ครับผม
แต่ก็แปลกใจนะ เธอไม่ใช่ตัวตัวตัวใหญ่มากนะแต่ว่าน้ำหนักมาก
ครับ อ๋อ
damping เยอะนะ
เพราะว่าปกติเนี่ยพรินเนี่ยถ้าเป็นอะคริลิกเออมันจะมี
นะครับ
character ของมัน
อ่า character ของอะคริลิกก็คือจะออกนุ่มนิดหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าทำไม่ดีมันจะมืดจะทึบ
ครับ อ๋อเออใช่
แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะคือจะนุ่มแล้วก็มี
อ่าฮะ
Impact
มันก็แล้วมันก็จะมีความกังวานใช่ไหมครับ
มีอะไร มีการกังวานจากลูกยาง
ทุกอย่างอ๋อ
อ่าลูกยาง
โอเคครับ
แล้วก็ platter ที่เป็นอลูมิเนียม
ครับ และ arm ล่ะครับ arm ตัวนี้
ปกติ arm คาร์บอนอ่ะมันบุคลิกของ
อ่า
arm คาร์บอนคือสะอาด
จะอ๋อ
สะอาดอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ damp ด้วยอลูมิเนียม
ครับ
มันก็จะมีเนื้อขึ้นมาไม่ใช่สะอาดอย่างเดียว
อืม shell ตรงเนี้ยครับที่ใส่ตรงเนี้ยก็คือรองรับหัวเข็มได้
นะครับ ครับ
ไม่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 ต้องไม่ต้องมี
เกือบ
modify อะไรใช่ไหมครับ
อ่าไม่ไม่ต้องครับ คุณนุ่มสังเกตตัวนี้ไหมครับ วงแหวนตัวนี้ครับ
อ่าครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว fine tune ของ tracking force ครับ น้ำหนักกบของหัวเข็มครับ
อ๋อ โอ้โอ้เหรอฮะ
คือถ้าสมมติเราเลื่อนมาก็จะหนักขึ้น
อ๋อ
อันนี้ก็จะเบาลง
อ๋อเหรอปกติมันเราจะไป
ที่นี่ที่ตุ้มตัวนี้อันนี้เรา fine tune ระดับไมโครครับศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
ทางตุ้มอ๋อโอเคครับ อืม
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรพวกนี้
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีผลต่อ
ครับ
ต่อน้ำหนักหัวเข็มอย่างเดียวนะครับ
ครับ
จะมีผลต่อเสียงด้วย
อืม
ถ้าถ้าเราเลื่อนขึ้นมาที่ H shell เนี่ยมันจะ damping ให้มีเนื้อขึ้น
ครับ อืม
ถ้าถอยออกมาเนี่ยก็จะสว่างขึ้น
นั่นถ้าเกิดว่าเปิดโอกาสให้เรา fine-tune เสียงที่เราชอบได้ใช่ไหมครับ
ใช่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 ทั้ง tracking force แล้วก็ทั้งบุคลิกเสียงด้วย
ฮะ เวลาเราเล่นแผ่นเสียงเนี่ยมันไม่จำเป็นมันจะต้องแบบถูกต้องเป๊ะ ใช่ไหมฮะมันเอา
เอาเอาที่ชอบเลย
เอาที่เราชอบเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจูนตรงนี้มันก็ตรงกับ
คือตอนเรา set up อะมันมีมาตรฐานอยู่แล้วความความความเที่ยงตรงตามมาตรฐานที่เราเซตอะ
อืม ใช่ใช่ครับ อ่า ตามมาตรฐานครับผม
มันมีวิธีแล้วแต่ว่าไอตอน
อืม
fine tune เนี่ยคือ ตามหูเราแล้วละครับครับที่เราชอบนะ
อืมครับผมฮะ อันนี้ก็คือตัว Word Vertere MG-1 ซึ่งเป็นรุ่นที่สามแล้วก็ถ้าเป็น
ครับ ครับ
DG-1 นะครับความต่างกับ MG-1 คืออะไรฮะ
layer ของ printer มวลจะเบากว่า
นี่ใช่ไหม
platter ก็จะตัวเล็กกว่า arm ก็จะเป็น
กว่า
arm รุ่นเล็กกว่า
รุ่นเล็กแล้วก็ rubber ตรงนี้ก็เล็กกว่า
แล้ว ใช่ครับ
แล้วมีไอ้ตัว power supply แยกไหมฮะ
Power Supply เขาจะเป็นรุ่นเล็กกว่านี้
รุ่นเล็กเสียงนะครับมันจะต่าง
เสียงตัวนั้นจะต่างกับตัวนี้คือ dynamic จะสู้ไม่ได้ ความความอวบของของเนื้อเสียงนะครับแล้วก็
อ๋อครับ ของอืมอืม
Impact เนี่ยแต่ว่าตัวนั้นเวทีกว้างมาก
ครับ อ๋อเหรอฮะครับ
แค่ฟังสบายมากเลย
ครับอืม
ฟัง relax ได้ทั้งวัน บุคลิกเสียงเปิดกว้าง แต่ว่าถ้าถ้าเทียบกับตัวนี้
อืม
Impact มันจะน้อยกว่า
อ๋อจะน้อยกว่านะก็ฟังอะไรที่มันแบบไม่จริงจังเยอะที่มันไม่ต้องการเน้น
ครับ ตัวนี้ก็คือทำเป็นฟังเป็น reference ได้
reference ได้อ่ะและเขามีตัว Phono Stage ก็คือ Phono วันด้วยใช่ไหมครับ
Phono One ครับ Phono One ก็คือเป็นทั้ง เอ็ม เอ็ม เอ็มซีสามารถ
เอ็ม เอ็มซี
fine tune gain ได้ถึงสิบสี่
อ๋อเหรอฮะ
step เลยนะ สิบสี่ step ก็คือ คุณอุ้มสามารถเล่นกับหัวเข็มได้เกือบทุกหัวเลย
อ๋อฮะ
สี่สิบจุดสอง dB ถึง
ครับ
หกสิบสอง
คือคือปกติเนี่ยถ้ามันเป็นทั่วๆไปก็แค่แค่สี่ สี่ เจ็ด เค โอห์ม
สี่สิบ dB
ร้อย อ่าสี่อ่าอะไรประมาณครับผม
หกสิบ dB หกสิบ สี่สิบ dB ก็คือหัว MM
MM ฮะฮะ
หกสิบ ก็หัว MC
ครับผม
แต่ตัวนี้จะมี สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เล่น MC High ก็ได้
โอ้
เพราะ M MC High มันต้องการประมาณแค่ ห้าสิบ dB มันจะพอดี
ครับผม อืม
แล้วไปถึงเกือบเกือบ super low
ครับผมก็คือเอาไปใช้กับตัว turn อื่นๆก็ได้ได้หมดหัวเข็มเออหัวเข็มอื่นๆได้หมดได้ใช่ไหมฮะ
หัวเข็มได้หมดเลย ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในโลกนี้ใช้ได้หมด
โอ้โหนะฮะเท่าที่คุณพี่รักสัมผัสมา
ครับครับ
Vertere ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่ที่ทำทำมามันจะ
คือ turn ระดับ
ครับ
ครึ่งล้านเนี่ยห้าหกแสนเนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นมันก็จะมีบุคลิกที่ที่แตกต่าง
อืม ครับ ครับ ครับ
Vertere ผมชอบที่งาน luxury มากเลย
อืมครับ
เกรดเกรดของ finishing นะครับ
อืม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 
เป็นแบบดูดีมาก
ก็คือประณีตแต่ในแต่ละชิ้นที่เราเห็นใช่ไหมครับ
ปราณีตอ่ะแล้วก็คัดสรรคุณภาพแล้วก็
ครับ
finishing ที่ที่เนียนมากนะครับ
ฮะ แล้วข้างในมันเห็นเหมือนเป็นผิวทรายอ่ะ
อันนี้เป็นการ finish ที่เป็นผิวทรายขานี่ก็ปรับระดับได้ง่ายนะครับ
เออ อืม
แล้วก็คุณอุ้มเห็นตามนี้ไหมครับสกรูเนี่ยสามารถปรับจูนลูกยางทั้งเก้าลูกได้เลย
ครับ ฮะ
แต่ว่าทาง ทางบริษัท
ก็คือไม่แนะนำ
recommend มาแล้วไม่ต้องทำทำทำเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องนำเพราะเขาทำมาแล้วครับผม
เราปรับ balance ที่ขาอย่างเดียวสามจุดนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราคือไม่ต้องไปยุ่งกับกับเรื่องของ suspension มาเลย
ครับ และแล้วตัวนี้นะครับก็ปรับ
ฮะ
speed ได้ง่ายเลยแค่
กด
กด
ใช่ไหม
สอง คลิกก็ไปอีกเป็น
ครับ
สี่สิบห้า
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือสามารถ fine tune speed adjust ที่นี่ได้เลยความละเอียด
อ๋อละโอ้ครับครับ
ให้รอบตรงที่สุดนะ
เออ
ครับ
อย่าง MG-1 นี่
เป็น turn ระดับ reference ที่ราคาไม่ไม่ถึงล้านได้นะครับ
อ่าฮะครับ
แล้วก็ให้เสียงที่ ครบทุกอย่างนะครับ
คือคือใครที่คือเป็นคนเล่นเองได้ชอบจูนนู่นนั่นนี่ปรับนู่นปรับนี่นี่คืออันนี้เหมาะเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เหมาะคนที่มีชุดชุดใหญ่ๆนิดหนึ่งแล้วก็ต้องการที่จะปรับจูนเรียนรู้เครื่องแล้วก็เป็น
ที่เล่นเองเออ ครับ ครับ
เป็นมาตรฐานของหูฟังไอ้หูเราได้
อ่า หูได้เหรอครับหูได้ก็คือตัวอ้างอิงเลยเนี่ยตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับได้เลยครับ
อ่าผมฮะโอเคสุดท้ายคุณพิทักษ์มีอะไรจะฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับแบรนด์เวอร์ Vertere
ก็ Vertere เป็นแบรนด์ที่ที่ทำขึ้นมาใหม่ประมาณสักสิบปีนี่ใช่ก็อาจจะมีคนไม่ค่อยรู้จักถ้าอยากสัมผัสหรืออยากจะมาลองฟังเสียงก็เชิญที่ร้านได้เลยนะครับ
ครับ ฮะ อ่า ครับผม ครับ
หรือว่าที่
Turntable One
High-end ของเฮียมนูนะครับครับ
อ๋อ ครับผมก็คือ บริษัท High End เป็นผู้นำเข้าแต่ว่า Turntable Turntable One เนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับ
Vertere นะครับเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่คือฟังคุณพิทักษ์อธิบายแล้วคือ คือเสน่ห์ของเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันก็คือเรื่องของการ จูนนะครับอันแรกแล้วก็อีกอันนึงคือความประณีตในเรื่องของ
เรื่องเรื่องเสียงใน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 เกรดเขาราคาพอๆกันมันจะไม่หนีกันอยู่แล้ว
การผลิตใช่ไหมครับ ไม่หนีกันอยู่แล้วฮะอยู่ที่ว่าชอบใช่แล้วก็
อ่า ดูที่ดีไซน์ด้วย แล้วก็งานการเก็บงาน
งานประณีตแล้วก็เรื่องของเขาเรียกอะไร ไอเดีย concept ในเรื่องของการออกแบบนะแล้วเรื่องของการ
ใช่ครับ ซับซ้อนมากนะครับ
อ่า
ตัวนี้ซับซ้อนมากการการดีไซน์ครับ
ครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ MG-1 นะครับที่ อยู่ในระดับ reference ได้แล้วก็ถ้าอยากสัมผัสที่งบประมาณรองลงมาก็เป็น DG-1 อีกอย่างหนึ่งถ้าอยากได้ตัว Phono Stage ดีๆนะฮะก็ตัว Phono-1 ของ
จริงๆแล้วหัวเข็มของ Vertere ก็มีนะครับ
เวอร์ไอหัวเข็ม Vertere จะเป็นยังไงครับ
หนา
อ๋อเหรอฮะ
ม้วนม้วนม้วนใหญ่มากนะครับแต่แต่ถ้าเทียบกับ
ครับอือฮึ
Accuphase Accuphase จะออกรายละเอียดมากกว่านิดหนึ่ง
รายละเอียดดีกว่าใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ถ้าถ้าใครชอบเนื้อเนื้อก็คือหัวเข็มของ Vertere
ครับ
ก็น่าสนใจคุณผู้ชมครับนะครับถ้าสนใจ Turntable ของ Vertere นะครับมาทดลองฟังได้ที่ ร้าน Turntable One นะครับอยู่ที่อาคารโชว์ ดี ซี นะครับพระรามเก้านะครับ Vertere เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากในระดับ reference เลยครับผม